มงคล38บทที่2คบแต่บัณฑิตการคบบัณฑิต การคบหากับผู้มีความรู้หรือนักปราชญ์มีประโยชน์หลายประการดังนี้ 1. เพิ่มพูนความรู้บัณฑิตมักมีความรู้และประสบการณ์มากมาย การคบหากับพวกเขาช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและขยายมุมมองของตัวเอง 2. ได้รับคำแนะนำที่ดีบัณฑิตสามารถให้คำปรึกษาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสมเพราะพวกเขามีประสบการณ์และความเข้าใจในหลายเรื่อง 3. พัฒนาตนเองการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีความรู้และคุณธรรมช่วยให้เราได้รับการกระตุ้นให้พัฒนาตนเองทั้งด้านความคิดและการกระทำ 4. สร้างแรงบันดาลใจบัณฑิตมักเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จ การคบหากับพวกเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เราไปสู่เป้าหมายได้ 5. หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดบัณฑิตสามารถเตือนเราเกี่ยวกับข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะพวกเขามีประสบการณ์และเข้าใจสถานการณ์ต่างๆเป็นอย่างดี 6. เสริมสร้างคุณธรรมบัณฑิตมักเป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม การคบหากับพวกเขาช่วยให้เราได้รับการปลูกฝังคุณค่าดีๆในชีวิต 7. สร้างเครือข่ายที่ดีการคบหากับบัณฑิตช่วยให้เราได้รู้จักกับคนที่มีคุณภาพและมีวิสัยทัศน์ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในชีวิตการงานหรือการดำเนินชีวิต 8. ได้รับความสุขทางใจการสนทนากับผู้มีความรู้และมีสติปัญญาสามารถให้ความสุขทางใจและความสงบได้ เพราะพวกเขามักมีวิธีคิดและมุมมองที่ลึกซึ้ง ดังนั้นการคบบัณฑิตจึงเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อชีวิตในหลายด้าน ทั้งทางปัญญาจิตใจและสังคม ลักษณะของบัณฑิตลักษณะของบัณฑิตที่ดีตามหลักการทั่วไปมักประกอบด้วยคุณสมบัติหลายประการ ดังนี้ 1. ความรู้ความสามารถมีความรู้ในสาขาวิชาที่ศึกษาอย่างลึกซึ้งและกว้างขวางสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ทักษะการคิดวิเคราะห์มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาและตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมีความคิดสร้างสรรค์และมองเห็นโอกาสในการพัฒนาตนเองและสังคม 3. คุณธรรมและจริยธรรมมีความซื่อสัตย์รับผิดชอบและมีจริยธรรมในการทำงานและการใช้ชีวิตเคารพกฎเกณฑ์และสิทธิของผู้อื่น 4. ทักษะการสื่อสารสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนทั้งการพูดการเขียนและการใช้เทคโนโลยีมีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี 5. การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก 6. จิตสาธารณะมีจิตสำนึกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมพร้อมที่จะช่วยเหลือและสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนและสังคม 7. ความเป็นผู้นำมีภาวะผู้นำและสามารถนำทีมหรือองค์กรไปสู่เป้าหมายได้มีความกล้าแสดงออกและกล้าตัดสินใจ ลักษณะของบัณฑิตที่ดีไม่เพียงแต่เป็นผู้มีความรู้ แต่ยังต้องเป็นผู้มีคุณธรรมและทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตและการทำงานในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพด้วย บัณฑิตและคนพาลต่างกันอย่างไร บัณฑิตและคนพาลมีความแตกต่างกันหลายด้าน โดยสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. พฤติกรรมและการกระทำบัณฑิต มีความประพฤติดีกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม มีความรับผิดชอบและยึดหลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตคนพาลมักมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก่อความเดือดร้อนให้ผู้อื่นไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของตนเอง 2. ความคิดและปัญญาบัณฑิต มีความคิดเป็นเหตุเป็นผลใช้ปัญญาในการตัดสินใจใฝ่รู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอคนพาลมักขาดสติและปัญญาในการคิดตัดสินใจโดยอารมณ์หรือความต้องการส่วนตัว ไม่สนใจการเรียนรู้หรือพัฒนาตนเอง 3. การสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์บัณฑิต พูดจาไพเราะมีเหตุผลและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นคนพาลมักพูดจาหยาบคายก้าวร้าวหรือใช้คำพูดที่สร้างความขัดแย้ง 4. การแก้ปัญหาบัณฑิต แก้ปัญหาอย่างมีสติใช้ปัญญาและความรอบคอบมองหาวิธีการที่เหมาะสมคนพาลมักแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงหรือวิธีที่สร้างปัญหาเพิ่มเติม 5. เป้าหมายในชีวิตบัณฑิต มีเป้าหมายที่ชัดเจนมุ่งมั่นในการทำความดีและสร้างประโยชน์ให้สังคมคนพาลมักขาดเป้าหมายหรือมีเป้าหมายที่เบี่ยงเบนไปในทางที่ไม่เหมาะสม 6. การยอมรับผิดบัณฑิต ยอมรับเมื่อทำผิดและพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองคนพาลมักปฏิเสธความผิดหรือโทษผู้อื่น สรุปบัณฑิตเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและปัญญา เป็นที่ยกย่องของสังคมในขณะที่คนพาลมักสร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น การเป็นบัณฑิตจึงเป็นสิ่งที่ควรปรารถนาและพัฒนาตนเองให้ถึงขั้นนั้น ในพุทธศาสนา บัณฑิต คือใครในพุทธศาสนา บัณฑิต หมายถึงบุคคลที่มีปัญญาความรู้และความเข้าใจในธรรมะสามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่ถูกต้องและผิดพลาดได้ บัณฑิตเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตตามหลักธรรม มีความรอบคอบและไม่ตกอยู่ในความหลงผิด พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงลักษณะของบัณฑิตไว้ในหลายที่ เช่นใน ธรรมบทแธมมาปาดา มีบทหนึ่งที่กล่าวถึงบัณฑิตว่าเป็นผู้ที่ฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ นอกจากนี้บัณฑิตยังหมายถึงผู้ที่ศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้ง และสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม บัณฑิตไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการหรือผู้ที่มีการศึกษาสูง แต่เป็นผู้ที่มีปัญญาและความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต สรุปแล้วบัณฑิตในพุทธศาสนาคือผู้ที่มีปัญญา ความรู้และความเข้าใจในธรรมะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้อื่น